ตอนนี้ผมเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไปแล้ว เลี้ยงลูกค้างคาว แม่มันทิ้งแล้วล่ะ จากการเปิดค้นหาวิธีก็คือต้องใช้นมนะ ก็ไม่รู้จะรอดไหมแล้วแต่บุญวาสนาของมันเอง ถึงวัยกินแมลงกินผลไม้ก็ให้มันบินไป ตอนนี้คงต้องช่วยมันก่อนระยะแรก หิวจัดเนี่ย ตกเป็นวันหนึ่งนะ24 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น เอาละ ผมคงต้องเลี้ยงมาระยะหนึ่ง แต่จะรอดหรือไม่แล้วแต่บุญวาสนาบุญกรรมของมันเองเนาะ พยายามให้ดีที่สุดแล้วนะ ไอ้หนู แม่เจ้าไม่มาเอาเจ้าไปนี่